วันนี้เป็นเรื่องของโชเซ่ มูรินโญ่ครับ เรารู้ครับว่าถ้าเราย้อนกลับไปสักประมาณ สิบ ปีที่แล้วครับ นี่คือยอดโค้ชที่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้จากถ้วยรางวัลจากเกียรติยศนะฮะเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับหรืออาจจะสัก สาม งานหรือ สี่ งานหลังสุดของเขาเนี่ยนะครับมันจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากกด subscribe ก่อนเลยครับ ให้กับช่องของเราครับ Main Stand Thailand นะครับกำลังค่อยๆเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆครับ ตั้งความหวังไว้ที่อยากเข้าใกล้ สี่แสน sub เร็วๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะตรงนี้นะครับ วันนี้เป็นเรื่องของโชเซ่ มูรินโญ่ครับ เรารู้ครับว่าถ้าเราย้อนกลับไปสักประมาณ สิบ ปีที่แล้วครับ นี่คือยอดโค้ชที่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้จากถ้วยรางวัลจากเกียรติยศนะฮะเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับหรืออาจจะสัก สาม งานหรือ สี่ งานหลังสุดของเขาเนี่ยนะครับมันจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ว่าเป็นกับเชลซีครบสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท็อตแนมฮอสเปอร์โดนปลดออกหมดเลยครับ มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นครับว่าช่วงเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยโลกฟุตบอลมันมีการวิวัฒนาการเพิ่มเติมมากขึ้น จากยอดโค้ชเขากลายเป็นคนที่ตกยุคไปแล้วหรือเปล่าสำหรับฟุตบอลยุคใหม่ เรื่องนี้น่าสนใจครับ ลองไล่เรียงกันดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโชเซ่ มูรินโญ่ครับ อย่างที่บอกครับ สิบ ปีแล้ว ถ้าเราจะหาโค้ชสักคนที่เก่งกว่าโชเซ่ มูรินโญ่อาจจะยากหน่อยครับ หรืออาจจะนับนิ้วได้แบบไม่กี่นิ้วเท่านั้น เพราะสิ่งที่เขาทำนะครับคือกุนซือที่ให้ความสำคัญกับผลลัพธ์มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งซึ่งผลลัพธ์ที่ว่าก็คือชัยชนะครับและมันคือสิ่งที่ชี้ขาดทุกอย่างเพราะเมื่อคุณชนะคุณก็มีโอกาสจะเป็นแชมป์นั่นคือสิ่งที่มูรินโญ่ทำครับไม่ว่าจะเป็นการพาเอฟซีปอร์โตก้าวไปถึงแชมป์ยุโรปในปี สองพันสี่ เดินทางต่อสู่เชลซีในยุคแรกพาเชลซีกลับมายิ่งใหญ่หรือแม้กระทั่งการพาอินเตอร์มิลานครับคว้าทริปเปิลแชมป์ในปี สองพันสิบ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับเกิดขึ้นด้วยปรัชญาอันแน่วแน่ของเขาครับซึ่งนั่นก็คือเกมรับคือพื้นฐานของความสำเร็จครับทีมของเขานั้นโดดเด่นเรื่องนี้มาโดยตลอดครับเหนียวแน่นสามัคคีการจัดระเบียบในแผงรับเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับมันเป็นเหมือน ดี เอ็น เอ ของเขาด้วยซ้ำไปนักเตะที่เคยร่วมงานในสามชุดอันยิ่งใหญ่กับยุคของมูรินโญ่นะครับพูดตรงกันหมดครับว่าปรัชญาของผู้ชายคนนี้คือทำตามสิ่งที่เขาสั่งมีสมาธิตลอดทั้งเกมและยึดมั่นกับการเล่นเกมรับเป็นอันดับหนึ่งเพราะเขาเชื่อว่ายิ่งเป็นฝ่ายครองบอลมากเท่าไหร่ยิ่งมีโอกาสผิดพลาดมากเท่านั้นแท็กติกเกมรับของเขาใครเจอก็ต้องปวดหัวครับเจาะยังไงก็ไม่เข้าและเมื่อมีโอกาสที่เหมาะสมก็ยิงหมัดสวนตุ้มอย่างที่ซักซ้อมกันมาเป็นอย่างดีแล้วทีมของเขาก็ชนะครับในยุคนั้นถือว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่มากครับเล่นอย่างใจเย็นบีบคู่แข่งให้ลนลานและขาดความมั่นใจไปทีละนิดชนิดที่ว่าบุกตั้งนานทำไมยิงไม่เข้าแต่พอเจอสวนทีเดียวตุ้ม หงายหลังเสียประตู ยิ่งเจอก็ยิ่งท้อครับฟุตบอลแบบนี้ กลายเป็นว่าก่อนที่คู่แข่งคิดจะเอาชนะทีมของมูรินโญ่นะครับพวกเขาอาจจะต้องชนะจิตใจตัวเองก่อน ซึ่งทุกอย่างนี้นะครับเกิดขึ้นมาจากการทำงานหนักของเขาทั้งสิ้นครับมูรินโญ่รักในเกมรับของเขามาก อ่านสถานการณ์ล่วงหน้าได้เสมอวิกเตอร์บาย่าครับนายทวารของปอร์โต้นะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่ามูรินโญ่เนี่ยเคยสั่งให้นักเตะปอร์โต้เนี่ยซ้อมเกมรับทั้ง สิบ คนครับเป็นเวลา เก้าสิบ นาทีเต็ม คือซ้อมทั้งเกมอ่ะนะเล่นเกมรับอย่างเดียวเลย ซึ่งมันเกิดขึ้นก่อนที่จะออกไปเยือนเบนฟิก้าครับเป็นเกมใหญ่ครับของลีกโปรตุเกสแล้วมูรินโญ่ก็ให้เหตุผลกับลูกทีมบอกว่าเกมใหญ่ที่เราต้องออกไปเยือนแบบนี้แฟนบอลเจ้าบ้านเต็มความจุแน่ๆนักเตะเจ้าบ้านก็ต้องพยายามบดขยี้ใส่ทีมเราแล้วกดให้เราอยู่แต่ในแดนตัวเองโจมตีจากทุกทิศทางแล้วจากสถานการณ์แบบนี้แหละครับมันมีความสุ่มเสี่ยงที่นักเตะคนใดคนหนึ่งจะก่อความผิดพลาดแล้วกรรมการก็จะทนความกดดันไม่ไหวพร้อมที่จะแจกใบแดงให้กับทีมของเราปรากฏว่าเมื่อเกมนั้นเกิดขึ้นเป็นไปอย่างที่มูรินโญ่บอกไว้ทั้งหมดเลยครับแฟนบอลเบนฟิก้าเสียงอื้ออึงนักเตะเบนฟิก้าทุกคนพยายามบดบี้ปอร์โต้กดอยู่แต่ในแดนโจมตีจากทุกทิศทางและมันก็เกิดสถานการณ์ที่ทำให้นักเตะปอร์โต้นั้นก่อความผิดพลาดมาพร้อมกับใบแดงจริงๆครับแต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมครับเพราะมูรินโญ่อ่านออกครับว่าจะต้องเจอสถานการณ์แบบนี้เขาเลยซ้อมให้นักเตะทั้งสิบคนที่เหลืออยู่เล่นเกมรับอย่างเดียวแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงครับและท้ายสุดปอร์โต้ก็มีหมัดน็อกลูกสวนกลับบุกไปชนะเบนฟิก้าได้ครับเหลือเชื่อมากครับไอการจะทำแบบนี้ได้ครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานหนักแล้วก็แท็กติกหรือวิธีการเล่นแต่มันคือการควบคุมนักเตะของตัวเองให้ได้ด้วยซึ่งในยุคนั้นมูรินโญ่ทำได้ดีมากๆครับไม่ว่าจะเป็นตอนอยู่ที่ปอร์โต้เชลซียุคแรกหรืออินเตอร์มิลานนักเตะเกือบทุกคนครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าอยากจะเป็นแชมป์ก็ต้องทำตามที่มูรินโญ่บอกยอมเสียสละพัฒนาตัวเองอย่างที่มูรินโญ่แนะนำเดยันสแตนโควิชครับนักเตะทัพงูใหญ่ชุดเทรเบิลแชมป์ปี สองพันสิบ นะฮะบอกว่าบางทีเคล็ดลับในความสำเร็จของมูรินโญ่เนี่ยคือความมุ่งมั่นในการพยายามกระตุ้นนักเตะของเขาให้พร้อมใจทำในสิ่งที่เขาต้องการเล่นเกมนี้แบบใส่สุดเหมือนกับเป็นเกมสุดท้ายในชีวิตซึ่งนั่นเองแหละครับมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมูรินโญ่จึงเป็นเจ้าพ่อบอลเน้นผลและหากวัดกันแบบนัดต่อนัดนะฮะณยุคนั้นเนี่ยยากมากครับที่จะมีใครโค่นเขาลงได้แต่อย่างที่บอกครับเวลามันไม่เคยหยุดเดินครับแล้วบางครั้งลมมันก็เปลี่ยนทิศได้เพราะหลังจากที่ออกจากอินเตอร์มิลานครับโอเคครับเข้ามาคุมทีมเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบเอ็ด ยังมีแชมป์ลีกแล้วก็แชมป์ฟุตบอลถ้วยโคปาโดเรอย่างละสมัยแต่ผลงานโดยรวมก็ยังเป็นรองบาร์เซโลนาหรือที่เชลซีในยุคที่สองนะครับก็ยังได้แชมป์ลีกแล้วก็ลีกคัพอย่างละสมัยแต่หลังจากนั้นมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของเขาครับนั่นก็คือการโดนลูกทีมตั้งข้อสงสัยหรือโดนหมางเมินจากบรรดานักเตะของเขาเองความเคารพเริ่มลดระดับลงซึ่งภาษาในวงการสื่อของฟุตบอลเนี่ยเขาเรียกว่าสูญเสียห้องแต่งตัวไปครับและมันก็ชัดมากขึ้นครับตอนนี้เข้ามาคุมแมนยูไนเต็ดมาคุมสเปอร์สิ่งที่มูรินโญ่เคยทำกลายเป็นเรื่องตกยุคไปแล้วอย่างนั้นเหรอมันเหมือนถึงช่วงเวลาเปลี่ยนถ่ายเพราะฟุตบอลยุคใหม่นั้น เดินไปข้างหน้าอีกครับและคนที่นำพารูปแบบหรือวิธีการใหม่ๆเข้ามาเราก็อาจชี้เป้าไปที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาได้ครับในยุคที่พาบาร์เซโลนานั้นยิ่งใหญ่มหาศาลฟุตบอลของเป๊ปเป็นเทรนด์ใหม่เลยครับครอบคลุมทั้งการครองบอลการผ่านบอลเคลื่อนที่ตอนเวลาที่ไม่มีบอลนักเตะทั้งสิบเอ็ดคนเล่นเกมรุกได้ทั้งหมดบอลเท้าสู่เท้าเริ่มสร้างเกมจากแนวรับและเมื่อเสียบอลก็ต้องแย่งรุมเอาบอลกลับมาให้ได้เร็วที่สุดที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยตรงข้ามกับสิ่งที่มูรินโญ่เคยทำหมดเลยครับและเหนือสิ่งอื่นใดนะครับเป๊ป กัวร์ดิโอลาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเล่นแบบนี้ก็ประสบความสำเร็จได้ครับหมดยุคของการเล่นเกมรับสิบเอ็ดคนแล้วครับสิ่งที่เป๊ปทำและมันแตกต่างจากยุคของมูรินโญ่ก็คือเป็นผู้ชนะเหมือนกันครับแต่วิธีการแตกต่างกันเพราะฟุตบอลในยุคใหม่ต้องชนะในแบบที่ทีมเป็นฝ่ายครองบอลโหมบุกกระหน่ำยิงแล้วต้องยิงเพิ่มนี่คือฟุตบอลในอุดมคติของแฟนบอลครับใครๆก็ชอบฟุตบอลแบบนี้แล้วยิ่งมีความสำเร็จในแง่ของถ้วยรางวัลมามันก็ทำให้โลกฟุตบอลนั้นเปลี่ยนโฉมหน้าไปจริงๆครับโอเคครับไอความสำเร็จนั้นอีกเรื่องนึงแต่พยายามสื่อว่าเทรนด์มันเปลี่ยนไปแบบนั้นจริงๆครับขนาดทีมเล็กๆที่ไม่มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ยังเล่นแบบนี้ครับเห็นไหมครับว่าแตกต่างจากยุคของมูรินโญ่อย่างสิ้นเชิงครับและถามว่ากุนซือในยุคใหม่เนี่ยนะฮะประสบความสำเร็จหรือเปล่าอันนี้คงไม่ต้องไล่เรียงนะฮะมีแชมป์ติดมือทุกคนครับเป๊ปคล็อปอันเช่ซีดานฮันซี่ฟลิก ประสบความสำเร็จทุกคนครับไม่มีใครยืนโซนในเกมรับสิบเอ็ดคนแล้วครับไม่มีใครซ้อมเกมตั้งรับด้วยผู้เล่นทั้งสิบคนครับไม่มีใครรอให้คู่แข่งผิดพลาดอีกแล้วครับเพราะพวกเขาจะเป็นฝ่ายควบคุมเกมนี้เองครับจะสร้างโอกาสด้วยตัวเองครับและจะกำหนดชัยชนะด้วยตัวเองครับ และในขณะที่โค้ชเหล่านั้นนะครับพยายามพัฒนาปรับกลยุทธ์ของตัวเองมูรินโญ่ยังคงเป็นคนเดิม เมื่อสิบปีที่แล้วครับนี่อาจจะเป็นความจริงที่โหดร้ายนะครับแต่มันก็ชัดเจนครับว่า The Special One เนี่ยนะครับที่เรายกย่องเขาอาจจะกลายเป็นกุนซือที่ตกยุคไปแล้วก็ได้ครับ เรื่องของเทรนด์เรื่องของยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปอาจจะเป็นส่วนสำคัญครับที่ทำให้เขานั้นโดนปลดสามครั้งจากสี่ปีหลังสุดทำทีมล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จแฟนบอลไม่ชอบวิธีการแต่นั่นอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดครับเพราะแม้กระทั่งสิ่งที่เขาถนัดที่สุดอย่างหนึ่งที่เรารับรู้กันมาอย่างเช่นการซื้อใจนักเตะเนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำได้อีกแล้วครับมูรินโญ่เป็นโค้ชที่มีความเชื่อเรื่องของการใช้ยาแรงกระตุ้นก็ได้ครับบางครั้งเขามักจะวิพากษ์วิจารณ์นักเตะของตัวเองเพื่อเป็นแรงขับครับเพื่อให้เด็กๆเหล่านั้นเนี่ยพยายามพิสูจน์ตัวเองแล้วก็เอาชนะคำพูดของเขาให้ได้ซึ่งในอดีตพอทำได้ครับแต่ตอนนี้ครับทุกครั้งที่มูรินโญ่นำเสนอข่าวหรือให้สัมภาษณ์นะครับถ้าเป็นคำสัมภาษณ์ที่ออกไปในแง่ลบหรือออกมาตำหนิวิจารณ์ลูกทีมของตัวเองต่อหน้าสื่อเนี่ยมันไม่ได้รับการยอมรับจากนักเตะอีกแล้วครับนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขานั้นสูญเสียห้องแต่งตัวนักเตะหลายๆคนก็ก็ยอมรับเขาว่าสิ่งที่มูรินโญ่ทำมันดูมันดูไม่น่าถูกใจเท่าไหร่อย่างมาร์ซิยาลนะครับเคยพูดเลยครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากให้มูรินโญ่เนี่ยพูดกับเขาโดยตรงมากกว่ามันไม่มีความจำเป็นที่ต้องพูดเรื่องนี้ต่อหน้าทุกคนซึ่งถ้าเราลองเปรียบเทียบกับโค้ชที่ประสบความสำเร็จในยุคนี้นะครับวิธีการมันแตกต่างไปแล้วครับอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลาหรือเยนคล็อปนะฮะแทบไม่มีใครทำแบบนี้แล้วครับพวกเขาจะมีวิธีการกระตุ้นนักเตะด้วยการสร้างความเข้าใจเป็นพื้นฐานอันดับแรกก่อนมากกว่าที่จะไปแบบพร่ำสอนว่าเฮ้ยฉันต้องการอะไรจากกลุ่มนักเตะเหล่านั้นเป๊ปนี่แทบจะโหแต่ละเกมจบเกมเนี่ยอ่ะอย่างโรฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยโอ้โหพร่ำสอนเลยครับยืนตำแหน่งยังไง ทำยังไงหาที่ว่างยังไง ซึ่งมันก็ทำให้สเตอร์ลิงนั้นพัฒนาตัวเองขึ้นมากลายเป็นตัวหลักของสโมสรและก็ทีมชาติอังกฤษ แม้ว่าในแผนงานของเป๊ปเนี่ยมันจะมีเรื่องแปลกใหม่อยู่เรื่อยๆครับเราได้ยินตำแหน่งใหม่ๆในโลกของฟุตบอลเกิดขึ้นมากมายครับอย่าง false nine อ่ะกองหน้าตัวเป้าที่เป็นตัวหลอกอะไรเงี้ยครับหรือตัว free eight เป็นตัวไฮบริดระหว่างเบอร์แปดกับเบอร์สิบอย่างเควินเดอบรอยเนี่ยครับผสมผสานเป็น playmaker ที่มีความดุดันและพร้อมที่จะวิ่งไล่แย่งบอลอะไรประมาณนั้นแต่ในความซับซ้อนเหล่านี้ครับเป๊ปก็ยังมีวิธีการในการอธิบายแจกแจงเพื่อให้นักเตะนั้นเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วก็เดินหน้าไปพร้อมๆกันส่วนเจนคล็อปนี่โอ้โหนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับเป็นกุนซือที่สร้างบรรยากาศในห้องแต่งตัวได้ดีที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้ครับเป็นนักบริหารคนที่ใช้รอยยิ้มและคำชื่นชมและอย่างถูกที่ถูกเวลาทุกครั้งที่เขาพูดต่อหน้าสื่อประโยคที่เรามักจะได้ยินนะครับมันอ่ะอาจจะเป็นเช่นคำว่าเรียบง่ายยอดเยี่ยมน่าประทับใจซึ่งไอ้คำง่ายๆเหล่านี้นะครับมันสร้างพลังบวกให้กับนักเตะในทีมเพราะเขารู้ดีครับว่าคำพูดเหล่านี้เนี่ยสามารถดึงบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวของลูกทีมของเขาเนี่ยออกมาได้ พอถึงตรงนี้นะครับพอมีเหตุผลอ้างอิงหรือเอามาเปรียบเทียบกันได้เนี่ยเราก็เริ่มเห็นภาพที่มันชัดเจนครับว่ากุนซือสไตล์อย่างมูรินโญ่เนี่ยมันอาจจะล้าสมัยไปแล้วครับการเป็นหัวหน้าคนด่าลูกน้องในที่สาธารณะหรือด่าต่อหน้าคนอื่นๆเนี่ยนะฮะเป็นใครใครก็ไม่ชอบครับต่อให้คุณจะเป็นนักฟุตบอลเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานบริษัทหลักการในการเป็นหัวหน้าที่ได้ใจลูกน้องถ้าเราอ้างอิงจากบทบาทของเป๊ปแล้วก็คล็อปเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นครับถ้าจะตำหนิก็ตำหนิในที่ลับครับเพราะบางเรื่องเนี่ยมันต้องมีการพูดคุยอย่างเปิดอกเปิดโอกาสให้ลูกน้องได้ชี้แจงเหตุผลได้บ้างชื่นชมในที่แจ้งครับเพื่อจะให้คนภายนอกรับรู้ถึงความสามารถถึงผลงานของลูกทีมของเราและสุดท้ายก็คือการให้เครดิตลูกน้องทุกคนของคุณครับเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับคนทำงานทั้งหมดอาจจะเป็นสิ่งที่มูรินโญ่ยังไม่เคยทำอย่างน้อยก็เมื่อสักสิบปีหลังสุดที่ผ่านมาครับแต่ณปัจจุบันครับกับการทำงานที่โรม่าผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสของเขาครับเราได้เห็นภาพอันสวยงามที่มูรินโญ่นั้นซื้อรองเท้าใหม่ให้กับนักเตะดาวรุ่งหลังจากที่ยิงประตูได้หรือรอยยิ้มของเขาเวลาลงคุมทีมในการซ้อมหรือแท้ที่สุดแล้วจริงๆมูรินโญ่ก็รู้ครับว่าสิ่งที่เขาเคยทำได้เมื่อสิบปีก่อนกับสิ่งที่เขากำลังจะทำในปีปัจจุบันนี้มันคงไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้หรือมันคงไม่สามารถจะเหมือนกันทุกอย่างได้ครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับวิธีการทำงานของเขานั่นแหละครับแล้วผลงานกับโรม่ามันจะเป็นการบ่งบอกเองครับว่าสุดท้ายแล้วที่เราคิดกันว่าตกยุคแล้วล้าสมัยแล้วเขาจะกลับมาได้หรือเปล่า สาวกหมาป่าแห่งกรุงโรมรอติดตามแล้วกันครับคิดยังไงบ้างครับกับยอดคนคนนี้ครับโชเซ่ มูรินโญ่ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราไว้ด้วยครับ Main Stand Thailand นะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับกำลังเดินหน้าไปเรื่อยครับเข้าใกล้ สี่แสน ซับไปแล้วฝากไว้ด้วยนะตรงนี้นะครับส่วนช่องทางอื่นครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram TikTok ครับแล้วก็ช่องทางใน Podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast